โยมสรัง โยมสรัง
ค่ะ นมัสการค่ะ
สาธุ สันนิษฐานว่าไงอะไรจะเกิด
คานาจะเกิดค่ะ
คานาจะเกิดคานายตนะมันเกิดที่ไหนอ่ะ
เกิดในกามเมื่อเกิดในกาม สอง
ที่เดียวใช่ไหม
ค่ะ
เขียนว่ากามสองขาไว้ สังสยะท่านแรกต้องการ องค์ธรรมที่แต่อะไรจักไม่เกิด
ชิวหาจักไม่เกิดค่ะ
ชิวหาจักไม่เกิดท่อนที่สองล่ะ
ชิวหาจักเกิดค่ะ
ชิวหาก็จักเกิดถูกไหม
ก็จักเกิด ค่ะ
จากนั้นเรานำ สังสยะท่อนหนึ่งท่อนสองไปหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน ชิวหาจักไม่เกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจบ จบนะ จบจบไหม
จบค่ะ
โอ้กว่าจะจบได้นานจังนะคิดนานจังนะ จบแปลว่าอามันตาเลยนะมีแต่ องค์ธรรมที่ชิวหาก็จะเกิดเหมือนกับคานาจะเกิด ก็ได้กามสองขากามไปกามซ้ำไหม
ซ้ำค่ะ
กามไปกามซ้ำปุสี่ผลต่ำสอง นะ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11นะ ตรงนี้เนี่ยประสงค์จะ ใส่ไปด้วยก็ได้นะตามหนังสือนะ เอาละโยมสรังอ่านเลย
ค่ะ ยัสสะยัตถะคานายตนังอุปปัชชิสติตัสสะตัตถะชิวหายตนังอุปปัชชิสติติ คานายตนะจักเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดชิวหายตนะก็จักเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11สาธุค่ะ
สาธุ ทำไมจบเร็วจัง <laughs>
มีอยู่นิดเดียว
มันมีนิดเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ต่อไปโยมตุ๊กตา โยมตุ๊กตาตื่นอยู่หรือหลับอยู่เนี่ย โยมตุ๊กตา
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อันเนี้ยเสียงเหมือนหลับๆไงไม่รู้ แต่ที่พูดออกมานี่ตื่นแล้วนะ
ไม่ได้หลับเจ้าค่ะ ไม่ได้หลับเจ้าค่ะพอดีรีบเอาโทรศัพท์หนีพัดลมเจ้าค่ะ
เอาโทรศัพท์นี้พัดลม ก็เอาพัดลมอย่าให้มันโดนจังๆแค่นั้นแหละ โทรศัพท์มัน เสียงมันจะเข้านะ
ใช่เจ้าค่ะ
มาที่ปฏิปุ สันนิษฐานต้องการองค์ธรรมที่อะไรจะเกิด
ชิวหาจะเกิดเจ้าค่ะ
ชิวหาจะเกิดภูมิไหน
กามสองขาเจ้าค่ะ
กามสองขาสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ อะไร แต่ขานา
คา นา
จักไม่เกิ
ไม่เกิด
ด ท่อนที่สองล่ะคานาก็
คานาก็จะเกิดเจ้าค่ะ
จะเกิด พอไปดูแล้วเนี่ยคานาจักไม่เกิดมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
ไม่มีจบ ถูกไหม ชิวหาคานาเนี่ย สังเกตได้ไหมว่า นะ เขาเกิดก็เกิดกามภูมิเดียวกันนะนอกนั้นก็ไม่เกิด ในรูปในอสันในรูปก็ไม่เกิดเหมือนกัน ก็เลยอามันตาไงอามันตาไง ได้กามสองขานะ ก็เหมือนกับเมื่อครู่นั่นเอง อ่านเลยอ่านเลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะชิวหายตนังอุปปัชชิสติ ตัสสะตัตถะคานายตนังอุปปัชชิส
เสียงเบาไปหน่อยนะ ยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหม
ติ
ได้ทานแต่กลับ
เอาใหม่นะเจ้าค่ะพระอาจารย์
เบาไป
ปฏิโลมปุจ
ไม่ต้องดูแล้วระดับโยมทุกตาเนี่ยหลับตาว่าเลยเอาโทรศัพท์จ่อไว้ตรง
ค่ะค่ะ ก็ เอาเนี่ยเอาโทรศัพท์มาจ่อที่ปากแล้วเจ้าค่ะ
ปากเลย นั่นแหละนั่นแหละอย่ากลืนเข้าไปก็แล้วกัน
ค่ะค่ะ ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะชิวหายตนังอุปปัชชิสติ
พัดลมมันเข้าเยอะกว่านะ
ตัสสะตัตถะ
พัดลมเนี่ยมันเข้าเยอะกว่าเสียงโยม
คาน เดี๋ยวก่อน
อย่า ช่วงอ่านก็เอาพัดลมนั่นไปก่อนใส่สายไปก่อนหรือว่ากดลงหน่อยก็ได้ โอเคอ่านเลย
ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะยัตถะชิวหายตนังอุปปัชชิสติตัสสะตัตถะคานายตนังอุปปัชชิสติติ หรือว่าชิวหายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด คานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และ ฆานายตนะ
และชิวหาและชิวหายตนะกานายตนะ
และ ชิ วหายตนะและชิวหายตนะฆานายตนะ จะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับกามภูมิ11สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ต่อไปเป็นปัจจนิก ก็เวียนไปที่โยมเอ ใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทีมเรามีแค่นี้ใช่ไหมทีมเราเนี่ย <laughs> ทีมนักร้อง นะ ทีมนักร้องกลุ่มนี้มีแค่นี้ใช่ไหม มีอีกไหม มโยม มีแค่นี้ใช่ไหมโยมเอ
มีพี่ มีพี่ลิสาค่ะแต่ไม่รู้จะสะดวกหรือเปล่า
โยมนิสานี่เคยอ่านอยู่นะ
ลองทำ
ช่วงหลังโยมนิสา
มาถึงแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
อ่านไหมอ่านไหม
ยังไม่สะดวกเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์เพิ่งย้ายมาถึงอีกรอบนึงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจ้าค่ะ
ยังไม่สะดวก อาทิตย์หน้าโยมอยู่ถึงอ่ะ
อยู่ถึงเจ้าค่ะ
<laughs> รู้ได้ไง
เดี๋ยวโยมจะลงเดี๋ยวโยมจะลงรายชื่อเจ้าค่ะพระอาจารย์เพิ่งย้ายเข้าคอนโด
<laughs>
อีกรอบนึงเจ้าค่ะเพิ่งเสร็จ กำลังขนของเลยแต่ฟังไปด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อันนี้โยมริษานะไม่ใช่นิสานะมีสอง
อ้าว
ไม่ใช่ก็ได้
เมื่อกี้ผมไม่สาย
ทั้งริทั้งนินั่นแหละ <laughs> ใช่ไหม
เจ้าค่ะเดี๋ยวโยมลง
ลิสา
ครั้งก่อนนี่โยมริษาไม่ใช่หรือที่อ่าน
ชื่อ ก็ตอนนี้ก็รักษานี่เจ้าค่ะ
ที่เคยอ่าน
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะคุณเอคุณอรุณีขอโทษนะอาทิตย์หน้านะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าพร้อมก็ อ่านด้วยก็ดีไง คืออยากให้อ่านได้ฝึกไว้อะไรไว้นั่นแหละถ้าไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นพิษเป็นภัยนะ
อาทิตย์หน้าเจ้าค่ะ
อยู่ถึงนะอยู่ให้ถึงนะ <laughs> อยู่ให้ถึงนะโยมฤทธสา
ถึงเจ้าค่ะ
ถึงอยู่แล้วโอเคโยมเอ
เจ้าค่ะ
โยมเอโยมเอ สันนิษฐานอะไรจักไม่เกิด
คานาจักไม่เกิดค่ะ
อาณาจักไม่เกิดเนี่ยมันเสียงสำเนียงของปัจจนิกสามโลชัดๆเนี่ยใครมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อน
ปัจฉิมะสามค่ะ
ปัจฉิสาม <laughs> นี่โยมเอนี่อ่านตามหนังสือเป๊ะเลยนะ
สาม
ไม่เป็นไร <laughs> ย่อปัจฉิสามไม่เป็นไร ปัจฉิมสามก็ได้แล้วแต่ ปัจฉิสามก็ได้ แล้วก็ตามด้วย
เกิดไม่ได้ค่ะ
เกิดไม่ได้ภูมิที่คานาเกิดไม่ได้มีกี่ภูมิ
สามภูมิค่ะ
คืออะไรบ้าง
รูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขาค่ะ
จากนั้นสังขยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่อะไรจะเกิด
แต่ชิวหาจะเกิดค่ะ
ท่านที่สองล่ะ
ชิวหาก็จะเกิดค่ะ
ชิวหาก็อะไรนะ
เอ้ยก็จักไม่เกิดค่ะ โยมชอบจะเกิดมาก
ตามอายุนะ <laughs> เริ่มหลงแล้วนะโยมเอ ตามอายุนะตามอายุ
ค่ะ
อาตมาก็มีหลงหลงอยู่เหมือนกันหลงหลงลืมลืมอ่ะมันเป็นได้ แต่บางที สวิตช์ไฟนี่เราปิดหรือยังเนี่ย นะ พอจะเดินไปปิดอีกถามตนเองก่อน ลองนึกดูที่เมื่อเช้าปกติอาตมาตื่นปุ๊บปิดแอร์ปั๊บ ก็จะไป เอาไอ้สวิตช์ไฟเนี่ยลง บางทีเอาลงแล้วนะ พอล้างหน้าล้างตาเสร็จกลับเข้ามา เอาลงหรือยังเนาะเริ่มแล้วเริ่มรู้ตัวว่า เริ่มหลงหลงลืมลืมแล้วเนี่ยนี่แค่50ต้นต้นนะ ถ้า เข้าเลข6เลข7เนี่ยมันจะไปไกลกว่านี้นะ ไปไกลกว่านี้นี่กลับไม่ถูกนะโยมเอ <laughs> ชิวหาก็จักไม่เกิด จากนั้นเราเอาสังสยะท่อนแรกไปดูองค์ธรรมที่สันนิษฐานก่อนมีไหมเนี่ยชิวหาจะเกิดมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะที่นี่ก็ไม่มี ไม่มีเลยอย่างนี้ก็จบแล้วสิใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีแต่สังสยะท่อนที่สองซึ่งองค์ธรรมเหมือนกับสันนิษฐานทุกประการ นะ สรุปก็คือได้ปัจฉิสามนะ ปัจฉิสามแล้วตรงนี้เลขสามเลขอะไรหายไปไหนหมดเนี่ย นะ
ปัจฉิ
เลขเลิกอะไรหายไปไหนหมดเหลือหนึ่งนะสิ
อันนี้ต้องหนึ่งใช่ไหมคะค่ะ
ถูกไหม นะตรงนี้เราใส่เลขหนึ่งให้หน่อยนะ นะ นอกนั้นเนี่ย รูปก็ดี อรูปก็ดีเนี่ยเห็นไหม ในเนี่ยในปัจฉิสามมันมีรูปอรูปด้วย ข้างล่างนี่ก็มีรูปอรูปได้ไหม
มีค่ะ
เนี่ยภูมิเดียวกันเนี่ย ไปรวมกันนะ ภูมิเดียวกันไปรวมกันออกมาแบบนี้ เนี่ย นะ
ค่ะ
นั่นปัจฉิก็เหลืออะไร หนึ่ง
ปัจฉิหนึ่งค่ะ
ก็คือกามสองขา ที่ไปรวม
พระอาจารย์อย่างนี้ต้องค่ะ
ว่า
อย่างนี้คืออสันก็รวมกับ รูปด้วยใช่ไหมคะ เป็นรูป16ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
อสันเนี่ยถ้าเป็นองค์ธรรมหมวดเดียวกับรูปเนี่ย รวมเลย
ค่ะ
รวมเลยเพราะอสันเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอยู่แล้วจับรวมเลย
ก็เหมือนการที่ผ่านมาใช่ไหมคะถ้ามาพร้อมกันก็รวมกันค่ะ
เหมือน หมด อะไรนะถ้ามาอะไรนะ
ถ้ามาด้วยกันนะคะ
ถ้าเป็นองค์ธรรมหมวดเดียวกันแบบนี้รวม
ค่ะ
เหมือนกามกับรูปอะถ้าเป็นองค์ธรรมหมวดเดียวกันรวม นะแต่ตรงนี้ไม่รวมเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ไอ้รูปกับอรูปเนี่ยจะไปรวมกับ รูปอรูปที่เป็นภูมิ ที่คานาเกิดไม่ได้เรียกว่า ในส่วนที่ไม่ใช่ปัจฉินั่นเองไปรวมหมดเลย นะ รูปอรูปที่เป็นปัจฉิเนี่ยแยกมารวมตรงนี้ นะ ถูกไหม
ค่ะ
เพราะภูมิเดียวกันนะ ก็เลยจัดไว้ในที่เดียวกันแค่นั้นเองนะโดยหลักการ อันนี้ก็เป็นองค์ธรรมรูปแบบใหม่นะไม่ที่ผ่านมายังไม่เจอในลักษณะแบบนี้นะ ที่ผ่านมาเจอกามรูปรวมเป็นปัญจอรูปไปรวมกับอรูปในกลุ่มกมดใช่ไหม แต่นี่โอ้โหยกใหญ่เลยไปทั้งรูปทั้งอรูปเลย
ค่ะ
นะที่ไปก็เพราะว่ามันมีที่ไปไง นะ ก็ยกยอดไปรวมแค่นั้นเองนะ อันนี้เนี่ย เอาเป็นการบ้านสัมภาษณ์นะวงเล็บสัมภาษณ์ดอกจันสัมภาษณ์ดอกพิกุลสัมภาษณ์ไว้ด้วยนะโยมตุ๊กตา สัมภาษณ์นะ สัมภาษณ์เนี่ยอาตมาตั้งชื่อใหม่เคยได้ยินไหม โยมเอ๋เคยได้ยินไหม
ยังค่ะ
ยังไม่เคยอาตมาตั้งชื่อเป็นสัมภาษณ์
อือฮึ
<laughs> ชื่อดีไหม สัมภาร
ค่ะ
สัมภารเนี่ยอธิบายว่าไงรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
สัมผัสก็ผ่านแล้ว ระหว่างคนถามกับคนตอบ นั่งเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยถือว่าสัมผัสแล้วไม่ได้สัมผัสมือไม้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็คือนั่งอยู่ในที่เดียวกันแล้วทำท่าจะสัมภาษณ์แล้วผ่านแล้วเพราะสัมผัสแล้ว นะสัมผัส ก็ผ่าน
โยมเครียดมากค่ะเวลาสอบสัมภาษณ์
ก็คือ จะไปเครียดทำไมก็ใช้หลักการอาตมาเนี่ยสัมผาน
คิดไม่ค่อยออก ค่ะ
ถ้าคิดไม่ออกก็ขออนุญาตใช้กระดาษเปล่า นะ
อ๋อได้ใช่ไหมคะ
มาเขียนโจทย์ ก็ขอเขาบอกไม่มีก็ไม่มีก็ไม่ต้องนะ แต่ถ้าเรามีเข้าไปเงี้ย เราต้องแสดงก่อนเลย มีกระดาษเปล่าเอาไว้จดเอาไว้คิดค่าเขาก็อนุญาตแหละเขาตรวจดูแล้วอ๋อกระดาษเปล่า นะ
ค่ะ
ก็ได้อยู่พกไปได้อยู่ มีอาตมาเจอ เวลาสัมภาษณ์ โยมขออนุญาต ใช้กระดาษคิดได้ไหม บอกว่าได้เลยทำไมจะไม่ได้ คิดไปเลยคิดให้มันถูกก็แล้วกันอย่าคิดผิดก็แล้วกัน นะมันก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขาอะใช่ไหม
ค่ะ
มันคนกันเองจะมากันกันเองทำไมมันต้อง ช่วยกันนะ <laughs> ช่วยกันให้มันผ่านพ้น ปัญหาไปไม่ใช่มาช่วยกันไม่ให้ผ่านพ้นปัญหานะ <laughs> ต้องช่วยกันมันไม่ใช่การทุจริตอะไรได้อยู่ได้อยู่ นะ
ค่ะ
เอาละตกลง มาดูองค์ธรรมหน่อยมาดูองค์ธรรมหน่อย กามที่เป็นปัจฉิ เราก็แยกเป็นขาเกิดขาปรินิพพาน ขาเกิดกติหนึ่งผลต่ำสองนะสังเกตไว้นะเพราะอะไรเพราะ กำลังเกิดอยู่ในกามอย่าลืมนะอันนี้สำคัญนะ
ค่ะ
แล้วก็ปรินิพพานก็อรผนะเป็นเรื่องปกติ นะ แล้วก็มีตรงมีอ้อมนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เรื่องปกติ ส่วนอ้อมก็ปุสี่ผลเสขะสามสงสัยไหมตรงนี้ ทำไมเป็นผลเสขะสามทำไมไม่เป็นผลต่ำสองเหมือนข้างบน
อืม
โยมเอ
ค่ะ
โยมเอยังอยู่ป่ะ
มี <chuckles> ยังอยู่ค่ะ
สองขาไงนี่คำตอบคือสองขาไง
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ข้างบนแยกเป็น
เข้าใจ
ขาเกิดกับปรินิพพาน
อันเนี้ยที่เป็น ผลต่ำสองเพราะเป็นขาเกิดไง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่เป็นผลสามเพราะสองขาไง ถูกไหมโอเค
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็ ข้างบนเนี่ยกามสุคติ เจ็ดเพราะอะไร เพราะอะไร
ต้อง ฉี่ตรงไม่มีอบายค่ะต้องหักอบาย
แล้วข้างล่างล่ะ เป็น 11 เพราะอะไร
ฉี่อ้อมมีค่ะ ฉี่อ้อมมีอบายค่ะ
นี่ เราเนี่ยอ้อมไปอ้อมมาจะไปจ้าเอกับ สัตว์อบายก็ได้กันนะหรือว่าไปซะเอง
ไม่ค่ะ
ไปมาเสียเอง <laughs> เคยไหมเคยไหม
ไม่ไป เคยค่ะ
เคยจำครั้งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นี่แปลว่าเยอะมากหรือน้อยมาก
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ ฉลาดตอบไม่รู้เนี่ย ไม่รู้มันก็ไม่เป็นอะไรนะเพราะไม่รู้ไง <laughs> แต่ว่าเคยเกิดเคยดับมาแล้วจริง ต่อมามาดูรูป นะซึ่งมีอสันร่วมอยู่ด้วยอสันก็สุหนึ่งนะ รูปสองขาอสันสองขา อรูปสองขานะ สุหนึ่งเนี่ยของอสันสองขาเขา ส่วนตีหนึ่งผลสี่เนี่ยของรูปสองขารูปสองขานะ นั้นภูมิก็เลยเป็น16นะ รูป15อสันหนึ่งนะ ส่วนอรูปก็4อยู่แล้ว อันนี้เป็น
อาจารย์คะ
ว่า
ผลสี่นี่คือเป็นเพราะเรารวมฉีปัจฉิมะมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อันนี้มีฉิก็คืออรผ ขาปรินิพพานนะ
ค่ะ
ตรงนี้จะมีอรผด้วยมีคนอื่นด้วยนะ ที่สำคัญมีอรผอยู่ด้วยนะ เข้าใจไหม คนอื่นอยู่ด้วยนะไม่ใช่อรผคนเดียวนะตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อรผอยู่ตรงนี้ร่วมกับคนอื่นที่กำลังตายเพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยมันไม่ใช่ ปัจฉิ ทั้งหมดนะส่วนเนี้ยไม่ใช่ปัจฉิทั้งหมดนะ
ค่ะ
ส่วนเนี้ยมันไม่ใช่ปัจฉิทั้งหมด รวมปัจฉิกับที่ไม่ใช่ปัจฉิ
ก็คือเป็นกลุ่มซ้ำกลุ่มซ้ำด้วย
อันไว้ ใช่ มีทั้งฉิปัจฉิมีทั้งไม่ใช่ปัจฉินั่นแหละ มีทั้ง ไม่ไปเกิดมีทั้งไปเกิด นะ มีทั้งไปเกิดซ้ำนะ
อย่าง
ไม่ไปเกิดกับไปเกิดซ้ำ
อย่างนี้อ๋ออย่างนี้คือต้องมีทั้งซ้ำมีทั้งฉี่ตรงฉี่อ้อมใช่ไหมคะที่เป็นรูป
อะไรนะ
มีทั้งกลุ่มซ้ำกลุ่มฉี่ตรงฉี่อ้อม ที่เป็นรูปกับอรูปเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่รูปอสันอรูป
ค่ะ
แต่ถ้าฉิเนี่ยก็จะปัจฉิเนี่ยก็จะไม่มีอสันนะ
ค่ะ
อสันก็จะไปอยู่ในอ้อมไป
ค่ะ
นั้นรวมๆแล้วก็คือทั้ง ฉิตรงและฉิอ้อมรวมกันอยู่ในองค์ธรรมชุดนี้ เราจึงไม่แยกว่าฉิตรงคือใครฉิอ้อมคือใคร นะ
ค่ะ
โอเค อ่านได้แล้ว
ค่ะ อนุโลมปุจฉายัสสะคานายตนังนุปัชชิ
ยัสสะยัตถะ
อนุโลมปุจฉาขออภัยนะคะอนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะคานายตนังนุปชิสติ ตัสสะตัตถะชิวหายตนังนุปชิสติติ คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดชิวหายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิ อรหัตตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิกับกามสุคติภูมิเจ็ดปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคล ผลเสขะบุคคล เบื้องต้องมีเบื้องไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิ และจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11เว้นไปกับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปในรูปภูมิอรูปภูมิ กับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4
สาธ
สาธุค่ะ
ุ ต่อไปก็โยม สุมาลีใช่ไหมล่ะ โยมสุมาลี โยมสุมาลีก็อ่านเลยสิใช่ไหม
ค่ะ เหมือนกัน
ค่านี่คืออะไร
<laughs> มันเหมือนกันนะพระอาจารย์
<laughs> เออทำไมรู้อ่ะ
ค่ะ <laughs>
ทำไมรู้หรือว่ามันง่าย
มันเป็นคือหาคาในที่มันเกิดได้ในกามอย่างเดียวกันนะคะ
แสดงว่ามันง่ายเกินไปไหม
<laughs> ไม่ละค่ะ มันบางอันก็เอารวมบางอันก็ไม่รวมตรงนี้ต้องจำ
ง่ายเกินไป บางอันก็รวมมันก็มีหลักการมันอยู่นะเช่นอะไรอ่ะที่โยมว่าเนี่ย
ค่ะ บางทีก็รวมปัจฉิสองบางทีก็ สามบางทีก็แค่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
มันยังไง
อย่างอันนี้แค่หนึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แค่หนึ่งเดียวก็เพราะมันมีภูมิที่ มีที่ไปไง
ค่ะ
มันมีภูมิที่มีที่ไป
อืม
เนี่ยอย่างนี้นะ
เอาไป ค่ะ
นี่ รูปอรูปมีไหม มีไหม
มีค่ะ
นี่มีไหม
มีค่ะ
โยมว่า ตรงนี้กับตรงเนี้ยมันต่างกันตรงไหน
ข้างบนเป็นปัจฉิแต่ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างไม่ใช่
นั่นแหละแค่นั้นเอง แล้วที่รวมเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันภูมิเดียวกันไง รูปรวมรูปอรูปรวมอรูปไง หลักการแค่นี้เอง เมื่อรูปไปรวมรูป นะ อรูปไปรวม อรูปแล้วเนี่ย มันก็จะเหลืออะไรอ่ะทีนี้
เหลือกลาง
ก็เหลือกามไง เห็นไหม
ค่ะ
เพราะว่าสองอันนี้ไปรวมกันแล้วไปรวมกันก็ไปไว้นี่ไปไว้ที่นี่ ด้วยความที่ไปรวมกับ คน นะหรือรูปอรูปที่ไม่ใช่ปัจฉิก็เลยไปไว้ที่นี่ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่กามที่เป็นปัจฉิเพียวๆเลยนะ เมื่อเป็นปัจฉิเพียวๆเนี่ยมันก็จะมีโดยตรงโดยอ้อม แยกชัดเจน ตรงนี้เนี่ยมันรวมทั้งปัจฉิและไม่ใช่ปัจฉิไง คละกันอยู่เราก็ไม่แยกเป็น ฉิตรงฉิอ้อมเหมือนข้างบนแค่นั้นเองหลักการมันนะ
เพราะว่าโยมเห็นอันก่อนนั้นมีอรูปก็ขึ้นไปอยู่กับปัจฉิ
อรูปขึ้นไปอยู่กับปัจฉิไม่มีมีแต่ปัจฉิอรูปลงมาข้างล่าง ไปรวมกับข้างล่าง มีเหรอ
มีอันมีค่ะถ้าโยมจำไม่ผิดนะ
อันเดียว มันต้องนะต้อง
อัน อันที่เป็นจักขากับมนา ไม่ใช่กำลังเกิด
ไม่ใช่กำลังเกิดหรือจักไม่เกิด
อ๋อจักไม่เกิด
ก็แสดงว่าข้างล่างมันไม่มีอ่ะถ้าข้างล่างมีเนี่ยเราก็จะรวมกับข้างล่าง
เป็นอรูปขึ้นไปรวม ข้างล่างก็มีอรูปด้วยอะค่ะพระอาจารย์
แล้วตอนนั้นรวมยังไงอาตมาจำไม่ได้ อยากให้กลับไปดูก็ได้นะ
ค่ะ
ขากับมนาที่เป็นปัจจนิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับไปดู
อันนี้รูปขึ้นไปอยู่เป็นบทเดียวค่ะเพราะฉะนั้นสองบทก็เลยไม่มีอรูปเป็นฉีอรูปอย่างเดียว
อ๋
อรูปซ้ำภูมิไปอยู่เป็นบทเดียว
อ จำได้แล้ว
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วหมดไปแล้ว
มันไม่อยู่มันอยู่คนละหมวดกัน
ใช่ค่ะอยู่คนละหมวดเพราะนั้นไอ้สอง
อันนั้นน่ะไม่เกี่ยวกับแนวนี้โยมสุมาลีเนาะ ที่โยมทุกตาพูดนะจะนึกออกแล้วนึกออก อันนั้นเนี่ยอารูปมันไปอยู่ในหมวดแรก
อ๋อค่ะ
มันไม่ได้ไปรวมกับในปัจฉินะมันคนละแบบกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่าอีกแล้วคืออะไรไม่รู้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณตุ๊กตาด้วย
<laughs>
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์เข้าใจแล้วค่ะ
โอเคโอเคถ้าไม่ถามก็ไม่เข้าใจก็ดีแล้วถาม เอาละอ่านเลยอ่านเลย
ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะยัตถะชิวหายตนังนุปัชชิสติ ตัสสะตัตถะฆานายตนังนุปัชชิสติติ หรือว่าชิวหายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด ฆานายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ด อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในกามสุคติภูมิ กับกาม
ตอนนี้ไม่มีเจ็ดแล้วเลย
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่ใช่แต่ข้างหลังเนี่ยต้องมีเพราะข้างหลังเขาระบุภูมิใช่ไหมตรงนี้ต้องมี
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้างหน้าเมื่อกี้ไม่ต้องมีก็ได้ นะมีก็ได้นะ
ค่ะ
กลับเลย
กับกามสุคติภูมิเจ็ดปัจฉิมภวิกะโดยตรง ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับกามภูมิ11ปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิกับรูปภูมิ16อรูปภูมิ4สาธุค่ะ
สาธุ ไม่ธรรมดาสักคนนะ เก่งทุกคน เก่งทุกคน